สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไต้หวันที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยกรมควบคุมโรครายงานว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมีผู้ป่วยอาการรุนแรงเพิ่มใหม่ หนึ่งร้อยสอง ราย เสียชีวิต สิบเก้า ราย ซึ่งทั้งคู่ทำสถิติรายสัปดาห์สูงสุดของปีนี้ และคาดว่าช่วงพีคสุดของการแพร่ระบาดจะอยู่ระหว่างปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคม
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว กรมควบคุมโรคไต้หวันรายงานว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิต สิบเก้า ราย และผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงเพิ่ม หนึ่งร้อยสอง ราย โดยในจำนวนนี้มีทารกชายวัยเพียงหนึ่งเดือนรวมอยู่ด้วยกรมควบคุมโรครายงานว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินทั่วประเทศรวม สี่หมื่นหนึ่งพัน คนครั้ง เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ทั้งนี้การเดินทางท่องเที่ยวและรวมกลุ่มกันของประชาชนในช่วงหยุดยาวเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างที่กำลังจะมาถึง จะเพิ่มความเสี่ยงสูงในการแพร่ระบาด คาดยอดผู้เข้ารับการรักษาอาจพุ่งสูงถึง สองแสน คนครั้งต่อสัปดาห์
目前有针对疫情的高峰有做修正，哈，是呃往后延一周，会高峰落在六月底到七月初。另外，高峰的这个最高点，哈，也上修到单周的就诊人次可能会到十五到二十万人次之间。
สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วทำให้ประชาชนจำนวนมากประสบปัญหาหาซื้อชุดตรวจโควิดไม่ได้ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาไต้หวันระบุว่าได้มีการเพิ่มกำลังการผลิตชุดตรวจแล้ว และจะเพิ่มปริมาณสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต ขณะที่แพทย์แนะนำว่าหากมีชุดตรวจหมดอายุที่บ้านยังคงสามารถนำมาใช้งานได้
过期的六个月甚至更久呢，事实上都还可以使用了哈。
กรมควบคุมโรควิเคราะห์ว่าที่การระบาดของโควิด สิบเก้า ในปีนี้มีความรุนแรงเป็นพิเศษนั้น เนื่องจากเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่า เอ็น บี จุดหนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ซึ่งมีความสามารถในการแพร่กระจายสูงและหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดี จึงแนะนำให้ประชาชนลดการออกนอกบ้านและสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในสถานที่ปิดที่มีผู้คนหนาแน่น
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ในไต้หวันมีคำตัดสิน สอง คดีโศกนาฏกรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะยาวนะคะ โดยคดีแรกเป็นลูกชายฆ่าแม่ซึ่งป่วยเป็นอัมพาต ศาลพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปี ส่วนอีกคดีเป็นหญิงชราฆ่าลูกป่วยเป็นอัมพาตที่เธอดูแลมาเกือบ ห้าสิบ ปี โดยศาลเห็นว่าเธอได้รับการให้อภัยจากครอบครัวจึงพิพากษาจำคุก สอง ปี หก เดือน
บริเวณหน้าอกของหญิงชราเต็มไปด้วยบาดแผลจนต้องหามส่งโรงพยาบาล คดีโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะยาวนี้ เกิดขึ้นที่นครไทนานเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกชายวัย ห้าสิบ ปีเศษที่ดูแลแม่ป่วยเป็นอัมพาตมานานกว่าหนึ่งปี ก่อเหตุฆ่าแม่โดยอ้างว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งเมื่อวานนี้ศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปีแล้วแม้ในภายหลังจำเลยจะให้การรับสารภาพแต่คณะลูกขุนพิจารณาเห็นว่าจำเลยมีบุคลิกภาพต่อต้านสังคมลงมือก่อเหตุด้วยความโหดร้าย ซึ่งไม่เข้าข่ายลดโทษตามมาตรา ห้าสิบเก้า ของประมวลกฎหมายอาญาจึงไม่มีการลดโทษให้ ในปีเดียวกันที่กรุงไทเปก็เกิดโศกนาฏกรรมน่าเศร้าในครอบครัวโดยผู้ก่อเหตุคือหญิงแซ่หลิวซึ่งเป็นแม่ เนื่องจากกังวลว่าเมื่อตนเสียชีวิตไปแล้ว ลูกชายวัย ห้าสิบ ปีเศษที่มีความพิการทั้งทางร่างกายและจิตใจ จะไม่มีคนดูแล จึงได้ลงมือปลิดชีวิตลูกชาย ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยให้การรับสารภาพและได้รับการอภัยจากครอบครัวจึงมีการลดโทษให้ พิพากษาจำคุก สองปี หก เดือน
没有办法用有一定的标准去衡量它减刑的这样一个程度。
นักวิชาการระบุว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยระยะยาวเมื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลมักไม่มีบรรทัดฐานที่ตายตัวโดยหลังจากมีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาเป็นคณะลูกขุนความคาดหวังของสังคมก็ถูกนำมาใช้พิจารณาตัดสินด้วยหากคดีค่อนข้างได้รับความเห็นอกเห็นใจก็อาจนำไปสู่การพิจารณาลดโทษในระดับที่แตกต่างกันออกไป
เมื่อวานนี้สมาคมค้าไข่ไก่กรุงไทเปประกาศว่าจะปรับขึ้นราคาไข่ไก่อีกชั่งละสองเหรียญไต้หวันทำให้ราคาขายส่งลดลงมาอยู่ที่สามสิบสองเหรียญไต้หวันขณะที่ช่วงเทศกาลไหว้บ้าจ่างราคาเนื้อหมูปรับตัวสูงขึ้นเกือบแตะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเหรียญไต้หวันส่งผลให้ราคาจำหน่ายบ้าจ่างปรับขึ้นเฉลี่ยลูกละ ห้าถึงสิบ เหรียญไต้หวัน ก่อนถึงเทศกาลไหว้บ้าจ่างความต้องการไข่ไก่ในตลาดยังคงลดลงต่อเนื่องสมาคมค้าไข่ไก่กรุงไทเปจึงได้ประกาศปรับลดราคาไข่ไก่ลงอีกชั่งละสองเหรียญไต้หวันราคาขายหน้าฟาร์มลดลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เหรียญไต้หวัน ราคาขายส่งจะปรับลดลงมาในวันพฤหัสบดีนี้อยู่ที่ สามสิบสอง เหรียญไต้หวัน ซึ่งเป็นการปรับลดสามครั้งติดต่อกันส่วนเนื้อหมูที่เป็นวัตถุดิบในการทำบ๊ะจ่างก็ปรับราคาเพิ่มขึ้น โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมพุ่งขึ้นไปที่กิโลกรัมละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เหรียญไต้หวัน เกือบแตะกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย เหรียญไต้หวัน มีสสรายหนึ่งชี้ว่าราคาหมูก่อนถึงเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างปีนี้สูงขึ้นกว่าปีที่แล้ว หก เหรียญไต้หวัน ทำให้ราคาบ๊ะจ่างแพงขึ้นตามไปด้วย ด้านกระทรวงเกษตรไต้หวันชี้ว่าสาเหตุเกิดจากต้นทุนอาหารสัตว์ที่เพิ่มขึ้น จึงหวังว่าจะควบคุมราคาให้อยู่ในช่วงระหว่าง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เหรียญไต้หวัน คุณผู้ชมคะอุบัติเหตุรถชนร้ายแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาทำให้กระทรวงคมนาคมไต้หวันนอกจากจะวางแผนแก้ไขการต่อใบอนุญาตขับขี่ของผู้สูงอายุแล้วก็ยังได้เพิ่มความยากในการทำข้อสอบข้อเขียนของผู้ขับขี่มือใหม่ด้วยนะคะโดยยกเลิกข้อสอบที่เป็นคำถามปลายปิดเพื่อให้เพิ่มความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยให้มากขึ้น
ชายวัย เจ็ดสิบแปด ปีที่ก่อเหตุขับรถชนคนในเขตซานแชนครนิวไทเปจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามราย ขณะนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู และยังไม่สามารถให้ปากคำได้ เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้กับโรงเรียนองค์กรภาคประชาชนจึงเรียกร้องให้ภาครัฐกำหนดกฎหมายควบคุมการจราจรในเขตโรงเรียนเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในอนาคต
校园周边的安全设施要明确的法制化，要强制的设置实体的人行道、防护栏跟庇护岛。
กระทรวงคมนาคมไต้หวันมีมติปรับลดอายุการเปลี่ยนใบขับขี่ของผู้สูงวัยลงเหลือ เจ็ดสิบ ปี และพิจารณาแผนปรับปรุงรูปแบบการสอบใบขับขี่สำหรับผู้ขับขี่มือใหม่ โดยจะเปลี่ยนข้อสอบแบบถูกผิดเป็นข้อสอบแบบเลือกตอบ สี่ ตัวเลือกทั้งหมด และจะเพิ่มสัดส่วนข้อสอบที่เน้นความปลอดภัยของผู้ขับขี่ รวมถึงข้อสอบที่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนให้มากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ขับขี่ที่ไม่มีใบอนุญาตกระทรวงคมนาคมจะปรับบทลงโทษให้เทียบเท่ากับกรณีเมาแล้วขับซึ่งจะไม่มีการจำกัดเพดานค่าปรับนอกจากนี้จะทำการยึดรถและป้ายทะเบียนรถด้วยส่วนประเด็นการลบภาพลักษณ์นรกของคนเดินถนนนั้นกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าสภาพแวดล้อมการจราจรในไต้หวันยังมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงและจะพยายามเดินหน้าแก้ไขต่อไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเมืองหังโจวของจีนแผ่นดินใหญ่ได้จัดการแข่งขันชกมวยด้วยหุ่นยนต์มนุษย์เป็นครั้งแรกของโลกนะคะโดยการแข่งขันที่ใช้กลยุทธ์มากมายเช่นนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพิสูจน์ศักยภาพของเทคโนโลยี เอ ไอ เริ่มต้นด้วยการหมุนตัวเตะที่สวยงามจากนั้นนักมวยทั้งสองก็แลกหมัดกันไปมาโจมตีตรงใบหน้าแม้จะถูกน็อกก็ยังสามารถกลับลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วการแข่งขันชกมวยซึ่งจัดขึ้นที่เมืองหังโจวเป็นครั้งแรกของโลกนี้เป็น
您刚刚看到的就是C M G
การชกมวยที่ใช้หุ่นยนต์มนุษย์ขึ้นชกแทนคนจริงๆ
作为全球首个以人形机器人为参赛主体的格斗竞技赛事。
โดยความคล่องแคล่วของหุ่นยนต์ได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก
本次比赛。
ผู้พัฒนาระบุว่าหุ่นยนต์สามารถฝึกฝนผ่าน เอ ไอ และเรียนรู้แบบ Deep Learning เพื่อให้ท่าทางการชกมวยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นโดยหวังว่าในอนาคตจะสามารถนำไปใช้ประยุกต์กับหุ่นยนต์ในภาคอุตสาหกรรมหรือในครัวเรือนได้ทั้งนี้เมื่อเดือนที่แล้วจีนประกาศว่าตลาดหุ่นยนต์มนุษย์ในปีนี้คาดว่าจะมีมูลค่าถึง แปดพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านหยวนหรือคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลก ขอบคุณที่ติดตามชม P T S Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของเทศกาลวัฒนธรรมคาวบอยที่เม็กซิโกแล้วอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ